แม่ไม่ได้เจอกันนานกับ Dandy World นะครับผมเป็นไงกันบ้างเนี่ยมีแอนิเมชันใหม่ด้วย โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ Dandy World อัปเดตใหม่ จริงอัปเดตใหม่เนี่ยมันมาได้นานสักพักแล้วนะผมเพิ่งมีโอกาสที่จะมาทำเพราะว่าตอนที่มันมีอัปเดตใหม่เข้ามาเนี่ยผมได้เข้ามาดูอยู่ครับว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้าง ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเธอกันแต่ว่าจะเล่นเธอไหมเนี่ยน่าจะไม่ ผมพูดว่าเธอใช่ฮะเพราะตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Yatta Yatta ซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดหินมากนะสำหรับผู้เล่นใหม่อะเนาะ2,000 eco เนี่ย ธรรมดาเฉยๆ ได้ research ของเธอ 50%เนี่ยก็ธรรมดาเฉยๆฮะแต่ว่าอันตรงกลางเนี่ยที่เราจะต้องมีตูน 15 ตัวหรือมากกว่านี้เนี่ย อันเนี้ยลำบากแล้ว เพราะว่าผมเล่นมาผมก็ไม่ได้พูดว่าตัวเองเล่นเยอะหรอกนะ แต่ว่าก็ประมาณ 30-40 ชั่วโมงได้อยู่อะแต่ว่าผมก็ยังมีแค่ 13 ตัวเองนะ แบบว่ามีตัวจากอีเวนต์ด้วย เออ ยังมีแค่เนี้ย ผมยังขาดอีก 2 ตัวเว้ย ซึ่ง ถ้าจะให้ได้เลยเนี่ยผมต้องมีตังค์ประมาณสัก 5,000 ก็คือผมจะซื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ อันนี้รวมกันก็ 2,500 ส่วนนี้ก็ 2,000 ประมาณ 5,000 ผมจะได้ตัวนี้มาฮะ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปหน้าละมั้ง แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเธอกันก่อนเนาะ เป็นตัวละครยังไง มีความสามารถอะไร แล้วก็ดีไหม ซึ่งผมดูคร่าวๆมาแล้ว ผมว่าค่อนข้างดี แต่ว่ามันได้ยากนิดนึงอะนะ ได้ยากมากอย่างกับเป็นตัว main ซะอย่างนั้นเลย เออ ตูนตัวนี้เนี่ยจะ drop 2 random item หลังจากที่ทำ machine เสร็จก็คือเวลาซ่อมเสร็จเนี่ย เขาจะ drop candy item 2 อัน แล้วก็จะ drop 4 อันเมื่อตอนบาดเจ็บฮะ ซึ่ง candy item เหรอ อ๋อ ไอพวก buff อะไรประมาณนี้ใช่ปะ ตัวนี้เป็นตัวสายทำเครื่องแบบจ๋าๆเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มของได้ค่อนข้างดีเลยนะ ฟาร์มของเอามาใช้อ่ะ เออ และเธอยังมี movement speed ที่ค่อนข้างเร็วด้วย แต่ว่า stamina น้อยนิดนึง ก็คือ movement speed ของเธอเร็วพอๆกับตัวไหนวะ ตัวนี้เลยอะตัวโครเลยอะแค่ว่า stamina มันไม่มี ก็คือสามารถที่จะเล่นสายปั่นเครื่องกับสายวิ่งจุกได้พร้อมกันเลย ถ้าคุณกะระยะดีๆ เพราะว่ามันวิ่งค่อนข้างเร็วเลย ไม่ใช่วิ่งดิ มันเดินเร็วอะเออ อุ้ย เป็นตัวที่ครบเครื่องอยู่นะ ผมเลยคิดว่าโอเค ถ้าราคามันจะแพงหรือว่าวิธีการรับมามันจะยากเนี่ย ก็โอเคอยู่ อันนี้คือแบบเล่นสองสายเลย ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ meta อยู่ฮะ เอาไปเล่นคนเดียวก็ได้ ซ่อมเร็ว วิ่งก็เร็ว ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ย ผมไปดูมาคร่าวๆแล้วตัดไปเลยกัน นี่ในหน้าของวิกิฮะ ตัวละครของ Yatta เนี่ยเธอเป็นคนที่มี energy เป็นคนที่ ร่าเริง ขยันขันแข็งแล้วก็เป็นคนที่เสียงดังมากเลยแหละ เธอเป็นคนที่คอยที่จะ ทำให้เพื่อนมีกำลังใจขึ้นหรือว่าพูดปลุกใจได้ดีมาก จากที่เห็นในการสนทนาระหว่างแอสโตกับ ทรีแกน Yatta เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะเธอเนี่ยยังเป็นคนที่ตกหลุมพรางกับดักอะไรไม่ได้ง่ายด้วย อย่างที่เห็นใน dialogue ที่คุยกันกับกิกกี้ ดังนั้นก็แล้วแต่บางครั้งเนี่ยการแสดงออกของเธอเนี่ยก็ทำให้ตัวหลายๆตัวเป็นห่วง เพราะว่าเธอเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าใจร้อนรีบเร่งอะไรประมาณเนี้ย อย่างที่เห็นในตอนคุยกันกับคอนนี่เนาะอ่าฮะ dialogue ฮะ ตอนที่เสร็จเครื่อง โอ้โห เออโอเคกูเชื่อแล้วแหละ เอาเครื่องมาให้อีก ขออีกเครื่องหนึ่ง ขอเร็วๆแล้วก็ โอ้โห ลูกกวาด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 ทั้งหมดเลย อ่าฮะ more machine for me โอ้โห อันนี้คือแบบว่า dialogue ของเธอเนาะแต่เห็นได้เลยว่าเธอเป็นคนที่จะบ้าพลังแล้วก็ หุนหันพอสมควรเลยฮะ อันนี้ตอนที่คุยกันกับแอสโตรเนาะ Yatta ฉันดีใจที่เธอเนี่ยคอยเป็นห่วงเพื่อนๆเนี่ยนะ ฮ่าฮ่า ก็แน่นอนอยู่แล้วสิถ้าจะเป็นห่วงเขาได้ยังไงอ่ะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่สนุกและก็ใจดีมากเลย ในฝันของเธอเนี่ย เธอเป็นคนที่คอยที่จะนำพาพวกเขาเสมอเลยนะทำให้พวกเขามีกำลังใจตลอดเลย อ๋อเอสโซสามารถที่จะดูฝันได้เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามันจะเจอเพื่อนของเธอทำอย่างนั้นเหมือนกันนะ ใช่ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง เออ โอเค ไหนมีช็อตที่คุยกันกับเปปโป้ปะ ผมชอบเปปโป้อ่ะ เฮ้ย นี่ไง <coughs> เฮ้ยว่าไงเปปโป้อยากจะได้ลูกกวาดไหมล่ะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ไม่ใช่ว่า Dandy's บอกเธอได้ไงว่าเธอเนี่ยกินลูกกวาดไม่ได้แล้วอ่ะหา โอเคโอเคโอเค ชิ้นหนึ่งก็ได้ <coughs> แล้วก็เหมือนกับว่า Yatta เธอจะไม่ชอบชิมพูเหรอ ฮ่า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 ฉันไม่ชอบเธอว่ะ เฮ้ยฉันเกลียดเธอจริงๆ เกลียดอย่างนั้นเหรอ นี่ใช้คำพูดแรงไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอกำลังดูถูกความสามารถที่อยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ใช่ไหม <laughs> ฉันไม่ได้สงสัยเลยสักนิดเลยแหละ จะโคตรเกลียดเลยเวลาถูกใครสักคนที่ตัวสูงกว่าฉันมาท้าแบบนี้เนี่ย <laughs> เอาโอเค แต่ชิมพูมันก็ดูเป็นตัวละครที่น่าตูดอยู่แล้วอะนะ มันน่าตูดกับทุกคนเหรอมั้ง เหมือนกับว่า บทพูดที่เธอคุยกับคนอื่นเนี่ย เธอจะใช้ฟอนต์ใหญ่ที่แสดงถึงแบบว่าความแบบว่า แบบหนักแน่น แล้วก็แบบว่าคึกคักอะในการพูดอะก็ผมว่าเข้าใจนะครับว่าดีไซน์ของเธอเป็นยังไง มันคล้ายๆเป็นพวกแบบว่าextrovert อะไรประมาณนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้ฮะ ส่วนรูปภาพเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าที่ผมเห็นมาเธอจะมีหางแปะหกหางเลยปะ ไหนเอ่ย มันไม่มีหันหลังเลยฮะ อ๋อ นี่ไง กี่หางอ่ะ โอ้โห หางกันเป็นว่าผิวสวยอย่างนี้เลยเหรอ ก็วันนี้เนี่ย นอกจากจะมาดูเรื่องราวแล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของเธอเนี่ย ผมก็จะมาเล่นเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ย ให้เจอเธอ ในสักชั้นหนึ่งกันดีกว่าฮะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ครบเก็บ 50% หรือเปล่า แต่ผมจะมาลองเล่นดูก่อนแล้วกันเนาะ เออ โดยผมจะใช้ตัวของเปปเปิลไว้หรือมั้ง หรือเปล่าวะ หรือว่าจะใช้ตัวของบอมโบเบตตี้ดี <coughs> เอาจริงมันก็ดีทั้งคู่นะเอาไว้ว่าแต่ไปตอนที่เจอแล้วกันฮะไปโอเคเหมือนจะเจอแล้วไม่รู้ว่าความสามารถ เป็นแบบไหนนะอันนี้มีของใหม่มาด้วย ไม่รู้ว่ามีความสามารถหรือเปล่าไม่น่ามีมั้ง ไม่รู้ว่าเป็นตัวแรไหมอะต้องไปดูก่อนว่าเป็นตัวแรไหมถ้าเป็นตัวแรอาจจะมีนะ นั่นไงไม่ใช่นี่หว่านั่นมันโรลลี่นี่หว่า เมื่อกี้นี้เหมือนตอนหยิบแคปซูลเห็นว่ามันเป็นชื่อว่า Yatta Yatta เอ้ยมันมาพูดกับโรลลี่ด้วยเหรอ เหมือนโรลลี่กับ Yatta มันจะเป็นคล้ายๆกับว่าแก๊งเดียวกันน่ะ เป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้คณะละครสัตว์นี่ไง งอ ไม่มีหิวโอ้โหไม่ขาไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> มีความสามารถอะไรไหม จะไม่มีแฮะ ไม่มีหรอก็คือวิ่งไล่โง่ๆเลยนะ โอ้ย นึกว่าจะมีความสามารถอะไร แบบว่าพังเครื่อง <laughs> ก็ดูเหมาะดีนะแบบว่าทำให้เครื่อง จากที่ซ่อมเสร็จลงมาเป็นซ่อมไม่เสร็จ นิดนึงอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีหรอแค่นี้เลยนะ โอ้แล้วขาแบบว่าอ๋อเหมือนจะใช้หางเป็นขาแทน ใช่ไหม ในโมเดลปกติต้องมีขาเดินปกติฮะแต่พอเป็น Twisted แล้วจะใช้เป็นขาเดินเอ้ยไม่ใช่ดิใช้เป็นหางเดินแทนขา ตัวได้ขาดครึ่งปะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอาหน่ะ โอ้ยมาเป็นคู่กันเลยเหรอ มาทำงานเป็นทีมดีนะเนี่ย ผมไม่ได้เอา นี่สายวิ่งมาด้วยของสายซ่อมมา ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นตัวธรรมดาปะวะโอ้แต่ตัวธรรมดากว่าจะได้มันยากมากเลยอะ มันยากมากๆเลยฮะ หมดตังไปแบบกว่าจะได้ตัวนี้น่าจะเป็นหมื่นอะหมายถึงว่าไอค่าเงินในเนี้ย น่าจะมีหลักหมื่นอยู่นะ15 ตัว ไอตัวราคา100 200มันมีไม่เยอะไง15 ตัวนี้น่าจะประมาณ 70% ของเกมแล้วเปล่าวะ มา 60-70% แล้วอะ เฮ้ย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  พี่ครับพี่ครับพี่พี่ครับพี่ เสร็จอยู่แล้วแต่เขาบอกเลยว่าจะเป็นหนึ่งตัวที่โซโล่เร็วค่อนข้างดีเลยฮะ คือวิ่งก็เร็วซ่อมก็เร็วอะ เอาตัวไปแล้วก็ใส่ของซ่อมทั้ง2ชิ้นมาคือแบบว่า เร็วโคตรเลย เป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบนะไม่ใช่วิ่งหรอกมันคือเดินอะ บางที movement speed คือการเดินอะ เนี่ยเดินอย่างเงี้ยเร็ว คือถ้าเอา item buff สายวิ่งมาก็เอามาล่อได้ แบบล่อพวกตัวที่มันวิ่งไม่เร็วกว่าปกติอะนะ ชั้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยชั้น1ชั้น10ถ้าเป็น Twisted ที่ไม่น่าทันก็จะเป็นเปปเปิลอะ แต่ตัวอื่นได้หมด ก็ซ่อมได้ด้วยมันครบเครื่องอย่างวะ น่าโดนมาก Let's get out of here บ้า Let's get out เอ้ย ไม่น่าเลยกู เจอดักปะเนี่ย ไม่หรอกใช่ไหม ไม่หรอก โอ้ shit โอเค แค่นั้นเลยไม่มีความสามารถอะไรด้วย โอ้โห นึกว่าจะมีความสามารถสักหน่อย โอเค bandage thank you sir งั้นตัดไปตอนได้ตัวเลยกันฮะ ไม่ใช่ดิ ได้ตัวเชี่ยแล้ว <laughs> งั้นตัดไปเลยกันฮะ พอแค่นี้แหละจบ